กับสวัสดีประจำวันพุธวันสงกรานต์ที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว นายซันโวกับช่องนักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเป็นแนวทางให้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน สอง คู่ จะเน้นไปที่ฟุตบอล ยู ซี แอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ยังไงเชิญเพื่อนๆรับชมต่อได้เลยครับ คู่แรก เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตีสองบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่าง ทีม ลิเวอร์พูล เปิดบ้านพบ ทีมเบนฟิก้า ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อจากหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยไหลไปเป็น หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับเพื่อนๆ ส่วนราคาหนึ่งคูณสองออสจาก ห้าจุดแปดศูนย์ เนี่ย ไปเป็น หกจุดสี่ศูนย์ ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูงสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลสูงไปเป็นสูงสามลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เรามาทวนสรุปด้านราคากันนิดนึงนะครับ ราคานี่ครับ ราคาไหลต่อ จากหนึ่งลูกครึ่งไปเป็นหนึ่งลูกครึ่งควบสอง ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะสกอร์ไหลสูงนะครับเพื่อนๆ ไหลสูงจากสูงสามลูกควบสามลูกครึ่งเนี่ยไปเป็นสูงสามลูกครึ่งนะครับ โอกาสเสมอจะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ทีเด็ดที่ขาดคู่แรกซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลได้เลยครับเพื่อนๆ คู่ที่สองเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลาตีสองบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ราคาแฮนดิแคป เปิดมาที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่อจากครึ่งลูกไปเป็นราคาครึ่งควบลูก ด้านราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดเจ็ดห้า เนี่ย ไปเป็น สามจุดหกห้า ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูงสองลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆราคาไหลต่ำจากสูงสองลูกครึ่งเนี่ยไปเป็นราคาสูงสองลูกควบ สองลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆคู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเรามาทวนสรุปด้านราคานิดนึงนะครับเพื่อนๆราคาแฮนดิแคป ราคาไหลต่อ จากครึ่งลูก ไปเป็นราคา ครึ่งควบลูก สกอร์สูงต่ำเนี่ย ราคาจะไหลต่ำนะครับจากสูงสองลูกครึ่งเนี่ยจะไหลต่ำไปเป็นสูงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คู่ที่สองนี้ทีเด็ดที่ขานี้ซันโวฟันธงอยู่รองทีมเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริด ได้เลยครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ ใคร ที่ชอบตัวเดียวเน้นๆซุปเปอร์ วี ไอ พี นะครับให้เน้นไปที่คู่ที่สอง อยู่รองทีมเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับเพื่อนๆ แอท บี อี โอ สองแปดห้า แอท บี อี โอ สองแปดห้า อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย แอท บี อี โอ สองแปดห้า ยังไงแล้วพบกันนะครับ
Nope.
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ